เราจะแทนค่าในสูตรนะคะ ก็คือมิวเท่ากับ a บวก i คูณด้วยซิกมา fi di ส่วนด้วย n นะคะ เราจะให้ a เท่ากับ 160 บวกด้วย 5 คูณ 3 ส่วน 40 นะคะ เท่ากับ 160 บวก 15 ส่วน 40 นะคะ 160 บวก 0.375 เท่ากับ 160.375 ดังนั้น ความสูง เฉลี่ย เท่ากับ ค่าประมาณ 160.4 เซนติเมตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ เพลิศอยู่ชั้นม.6/6 เลขที่ 19 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาสอนค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบการนำมาใช้นะคะ ให้เพื่อนๆเปิดไปหน้าที่ 29 ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 โจทย์บอกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียน 120 คนเท่ากับ 56 กิโลกรัม น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงในกลุ่มนี้เท่ากับ 60 และ 50 กิโลกรัม ตามลำดับจงหาอัตราส่วนจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิง แล้วก็มาทำวิธีทำกันเลยนะคะ เราให้ชายบวกหญิงเท่ากับ 120 เราก็จะให้ 56 เท่ากับ x นะคะ กิโลกรัม แล้วก็ชายเท่ากับ 60 หญิงเท่ากับ 50 กิโลกรัม ชายเราจะให้ชายเป็น x นะคะ คน หญิง 120 ลบ x คน 60 คูณ x บวก 50 คูณ 120 ลบ x เท่ากับ 56 120 ส่วน 120 60 คูณ x บวก 6,000 ลบ 50x เท่ากับ 56 คูณ 120 60x บวก 6,000 ลบ 50x เท่ากับ 6,780 10x เท่ากับ 6,780 ลบ 6,000 x เท่ากับ 720 ส่วน 10 เท่ากับ 72 ถ้าเราอยากจะหาจำนวนนักเรียนหญิง เราก็เอา 120 ลบ 72 เท่ากับ 48 ผู้ชายก็เท่ากับ 72 เราก็เอา 72 ต่อ 48 ยังสามารถยังตัดกันได้อีก แล้วก็ตัด เหลือ 18 12 ตัด ตัด เหลือ 9 6 ตัด ตัด 3 ต่อ 2 เราก็ได้ ดังนั้น อัตราส่วนจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงเท่ากับ 3 ต่อ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรารถนา แซ่ตัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6เลขที่ 22 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูโจทย์ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมและค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักกันนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดหน้าที่ 34 ข้อ 17 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชั้นม.6 จำนวน 10 ห้อง คะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน 3 ห้อง ตัวอย่างดังตารางนะคะ และโจทย์ก็ให้ตัวอย่างให้ตารางมาแล้วนะคะ แล้วโจทย์ให้เราหาคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ใช้จากสูตร x bar รวมเท่ากับ n 1คูณ x bar รวม 1 บวกด้วย n 2คูณ x bar 2 แล้วก็บวกด้วย n 3คูณ x bar 3 นะคะ n 1ก็มาจากจำนวนนักเรียนของห้องที่ 1 นะคะ และ x bar 1ก็มาจากคะแนนเฉลี่ยของห้องที่ 1 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนของนักเรียนทั้ง 3 ห้องนะคะ ก็คือ n 1บวกด้วย n 2แล้วก็บวกด้วย n 3นะคะ เราก็จะนำจำนวนของนักเรียนแล้วก็ค่าเฉลี่ยมาคูณกันนะคะ ก็คือ 32 คูณ 72 แล้วก็บวกด้วย 35 คูณ 64 แล้วก็บวกด้วย 33 คูณ 74 แล้วก็หารด้วย 32 บวก 35 แล้วก็บวก 33 นะคะ ก็จะได้ 2,304 บวก 2,240 แล้วก็บวกด้วย 2,442 นะคะ แล้วก็จะหารด้วย 100 จะเท่ากับนะคะ 6,986 ส่วนด้วย 100 นะคะ ดังนั้น คะแนนเฉลี่ย วิชา คณิตศาสตร์ เท่ากับ 69.86 คะแนน ค่ะ
บทสรุปของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจัดว่าเป็นค่าที่มีความสำคัญมากในวิชาสถิติ เพราะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางหรือเป็นตัวแทนของข้อมูลที่ดีที่สุด เพราะเป็นค่าที่ไม่เอียงเอน เป็นค่าที่มีความคงเส้นคงวา เป็นค่าที่มีความแปรปรวนต่ำที่สุด และเป็นค่าที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็มีข้อจำกัดในการใช้ เช่น ถ้าข้อมูลมีการกระจายมาก หรือข้อมูลบางตัวมีค่ามากหรือน้อยจนผิดปกติ หรือข้อมูลมีการเพิ่มเป็นเท่าตัว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะไม่สามารถเป็นค่ากลางหรือเป็นตัวแทนที่ดีของข้อมูลได้ค่ะ
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now.